สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาเปิดไพ่เช็คดวงโค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปี 2568 กันนะคะ เป็นดวงภาพรวมนะคะ ดูได้ทั้งลัคนานะคะ ลัคนาก็คือคุณจะต้องรู้เวลาเกิดนะคะ ถ้าใครไม่รู้ดูแบบราศีเดือนเกิดได้เช่นเดียวกันนะคะ ดูได้ทั้งคุณผู้หญิงนะคะ คุณผู้ชายเลยนะ ขอ 5 ใบแรกให้กับชาวลัคนาราศีตุลก่อนนะคะ ชาวตุลมีความเซ็งกับชีวิตเบื่อหน่ายกับชีวิตอยู่หรือ เบื่อเบื่ออยากอยากเซ็งเซ็งกับชีวิตตอนนี้ มีเรื่องหนักอกหนักใจไม่สบายใจอยู่หรือเปล่า โอเค พลังงาน 5 ใบแรก เอาใบแรกก่อน แต่ต่อให้คุณมีความเซ็งนะ คุณก็แบบชีวิตมันก็ต้องดำเนินต่อไป มันก็ไปได้ของมันแหละนะคะ ทั้งที่เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนั่นแหละนะ เพราะ พลังงานใบแรกขึ้นมาเนี่ย เป็นไพ่ของชาวลัคนาราศีสิงห์นะ ไพ่หมายเลข8นะคะ พลังงานของดาวราหูแบบนี้ มันจะมีความเบื่อเบื่ออยากอยาก แต่คุณก็มีความแบบฮึดสู้นะ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไร ตำแหน่งแรกเนี่ยเป็นตำแหน่งของตัวตน ความคิดของคุณนะคะ จิตใต้สำนึกภายในของคุณในช่วงนั้นๆ อันนี้เป็นพลังงานก่อนสิ้นปีนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนพฤศจิกาแล้วก็ธันวาคมเนี่ย ชาวลัคนาราศีตุลจะรู้สึกว่าปัญหาอุปสรรคไม่ว่ามันจะอะไรมันจะเกิดขึ้นมาเนี่ย คุณก็มีแรงฮึดสู้ ไม่ว่าวันนี้มันจะเหนื่อยเหนื่อยนะคะ คุณนอนหลับไปตื่นขึ้นมาคุณก็ฮึดสู้ใหม่ มันเป็นพลังงานที่ดีนะคะ เป็นไพ่ของชาวสิงห์เนี่ยนะคะ ขึ้นมาใบแรกเลย ความแข็งแกร่งจากภายใน ความฮึกเหิมจากภายในค่ะนะ พลังงานรอบๆตัวของคุณ บุคคลรอบๆตัว ความสัมพันธ์รอบๆตัวนะ มีคิงถือไม้เท้านะคะ แล้วก็5ไม้เท้ามันขึ้นมา อาจจะต้องระวังความสัมพันธ์เกี่ยวกับคนรอบๆตัวนิดนึง ไม่ว่าจะเป็น อันนี้เป็นดวงภาพรวมนะคะ อันนี้จะพูดรวมๆเลย ไม่ว่าจะเป็นผู้ร่วมงานเพื่อนนะคะ ญาติสนิทมิตรสหายคนในครอบครัวแบบนี้ คุณอาจจะรู้สึกว่ามีความขัดใจนะคะ ทัศนคติไม่ตรงกัน มีการพูดจาไม่ถูกหูกันได้ หรือว่าโดยเฉพาะกับคนในที่ทำงานนะคะ อาจจะต้องระวังนะ แต่นี้เป็นดวงภาพรวมอย่างที่บอก เพราะฉะนั้นทุกความสัมพันธ์ อาจจะต้องระวังเรื่องการมีปากเสียง การไม่ได้ดั่งใจกันนะคะ มีการพูดจาแบบไม่ถูกหูกันสักเท่าไหร่ จะต้องระวังเรื่องคำพูดแล้วก็อารมณ์มากๆเลยนะคะ งานถามว่ามีเกณฑ์ได้สำเร็จไหม มันมีเกณฑ์ได้สำเร็จ นะ มีเกณฑ์ได้ต่อยอด มีโอกาสเข้ามา แต่ก็มีความเหนื่อยอยู่ในนั้น มีปัญหาเข้ามานะ มันสำเร็จแต่ว่ามันมีความเหนื่อยนะคะ มันมีความเซ็งเซ็งกับชีวิตเนี่ย 4ถ้วยนะ มันคือไม่ได้ดั่งใจ ไม่ถูกใจ ความเหนื่อย ความอยากจะลาออกจากงาน แต่ฉันก็ยังไม่ลาออกหรอก แต่มันเซ็งเซ็งกับที่ทำงาน เนื้องานที่ทำ หรือว่าแม้แต่ความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ กับบุคคลรอบๆตัว รู้สึกว่ามัน มันไม่ได้ดั่งใจคุณสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นชาวตุลเนี่ยจะต้องระวังเรื่อง สภาพอารมณ์นะคะ มีไพ่ของสภาพอารมณ์ขึ้นมาเนี่ยนะคะ 1 2 3 3 ใบนะคะ จาก 5 ใบ โชคดี ต้องบอกโชคดีอย่างนี้ มันมีไพ่ของ Chariot ขึ้นมาเนี่ย ไพ่ Chariot นะ มีหลายความหมาย มันเป็นไพ่ major หลักนะคะ ความหมายกว้าง เป็นไพ่ของชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ไพ่ใบนี้มาจากเรือนลาภะของคุณเนี่ย โชคลาภของคุณ จะบอกว่าชาวกันคุณ ชาว ขอโทษค่ะ ชาวตุล ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณจะได้ อะไรมาแบบไม่คาดคิดคาดฝัน โชคลาภ โชคลาภในที่นี้เนี่ย หลายคนจะคิดว่าเป็นเรื่องเงินอย่างเดียวใช่ไหม มันไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียวนะ เช่นบุคคลมาให้การ support ช่วยเหลือนะคะ ให้คำปรึกษา ให้สิ่งของบางอย่าง ให้โอกาสอะไรบางอย่างอย่างเงี้ย จะบอกว่า Chariot เนี่ย เป็นไพ่เกี่ยวกับคนที่ต่างวัฒนธรรมกัน ต่างวัฒนธรรม ต่างทางด้านศาสนาก็ได้ เป็นคนไทยก็ได้นะคะ แต่มีความแตกต่างกันนะ เขาอาจจะ เชื่อในเรื่องอีกอย่างหนึ่งนะคะ หรือว่าคนที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศไปเลยนะ หรือว่าคนที่เดินทางมาจากแดนไกลเนี่ย จะนำโชคลาภบางอย่าง นำโอกาสบางอย่างนะคะ นำสิ่งดีๆบางอย่างเนี่ย มาสู่ชาวลัคนาราศีตุลได้นะ เป็นไพ่ Chariot นะคะ หรือว่าชาวตุลเนี่ย คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทาง นะ ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่เกี่ยวกับการเดินทางไกล เพราะฉะนั้นชาวตุลคนไหน ที่ต้องการเดินทางไกล รอสอบสัมภาษณ์รอวีซ่านะคะ รอที่จะโยกย้ายถิ่นฐานอย่างเงี้ยนะ ใครที่รออยู่นะ ถ้าใครไม่ได้รอไม่เป็นไรนะคะ นะ ข้ามไปได้ อันเนี้ยคุณมีเกณฑ์ที่จะได้มากๆเลยนะคะ Chariot ไพ่ Chariot เป็นไพ่เกี่ยวกับอารมณ์ได้นะ ไพ่อารมณ์เนี่ยขึ้นมาค่อนข้างเยอะ เหมือน มีความจะบอกเป็นไบโพล่าเหรอ บางครั้งก็อยากทำ บางครั้งก็เหนื่อยหน่าย บางครั้งก็เซ็ง บางครั้งก็หงุดหงิดโดยไม่รู้ตัว บางครั้งก็อยากที่จะปลีกวิเวกเนี่ย ไพ่ Chariot เป็นไพ่ของคนที่แบบ ฉันอยากที่จะปลีกวิเวก ไม่อยากที่จะสุงสิงกับใคร อยากที่จะอยู่กับตัวเอง อยากจะมุ่งมั่นตั้งใจอะไรบางอย่าง โฟกัสอะไรบางอย่างมากๆ แล้วตัดสิ่งรอบตัวออก อาจจะด้วยคุณอาจจะมีหลายเรื่องเข้ามานะคะ ชาวลัคนาราศีตุลในช่วงก่อนสิ้นปีแบบนี้เนี่ย เข้ามาทำให้คุณหงุดหงิดใจมากๆเลย จนกระทั่งคุณเนี่ยอยากที่จะอยู่กับตัวเองค่อนข้างเยอะเนี่ย เวลามันมีไพ่ของชาวสิงห์กับชาวกรกฎนะ สองใบนี้นะคะ ขึ้นมาเนี่ย มันหมายความว่าคุณอยากที่จะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องการงาน เรื่องเกี่ยวกับตัวเองมากกว่าเรื่องรอบๆตัวของคุณ แล้วรอบตัวคุณน่ะนำปัญหามาให้ด้วยนะคะ จะต้องระวังนะ Chariot เป็นไพ่ดี อลิสพูดนานหน่อยนะ เพราะ Chariot เนี่ย มันอย่างที่บอกเป็นไพ่ major หลักแล้วความหมายมันกว้างจริงๆนะ มันเป็นไพ่เกี่ยวกับความสำเร็จน่ะ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไร นะคะ ชาวตุลปัญหามีอยู่แล้ว บอกเลยเพราะว่ามันมีไพ่เนี่ยนะคะ ขึ้นมาแบบนี้ แต่ว่าโชคดีที่ว่าคุณได้ไพ่ของหมายเลข8เนี่ย ชาวสิงห์นะคะ กับไพ่ชาริออตแบบเนี้ย 7 กับ 8 พร้อมกันเลยนะ มีเกณฑ์ที่จะได้สำเร็จค่ะ โอเค ขออีก 5 ใบให้กับชาวตุล แล้วคุณได้ไพ่ Empress นะคะ ไพ่ Empress เนี่ยเป็นไพ่หมายเลข6นะ เป็นไพ่ ไม่ใช่หมายเลข6อลิสขอโทษ เป็นไพ่ของดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์ก็คือเลข6นั่นแหละนะคะ เป็นดาวประจำลัคนาราศีไพ่ เป็นดาวประจำลัคนาราศีตุลนะคะ Empress หมายเลข3ค่ะนะ ไพ่ของชาว ดาวศุกร์ขึ้นมานะคะ เกี่ยวกับความอ่อนหวาน ความอ่อนโยนนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่เกี่ยวกับ บุตรหลานให้การ support ด้วย หรือว่ามันเป็นไพ่เกี่ยวกับความสวยๆงามๆนะคะ ความสวยงามเวลามันขึ้นมานะ รูปร่างหน้าตาความสวยงาม วาจา การแต่งเนื้อแต่งตัว คำพูดบางอย่างเนี่ย จะนำโอกาส จะนำลาภผล จะนำเงินทองก็ได้นะคะ มาสู่แก่ชาวลัคนาราศีตุล ด้วย แต่ต้องระวังเรื่องอารมณ์ไง ระวังความแบบ เวลาสีถ้วยมันขึ้นมานะ คือหน้าอ่อมอะ หน้าแบบชักสีหน้าอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะแบบ คนอาจจะไม่ชอบหรือว่าทำให้คุณผิดใจกับใครบางคนได้นะ จะต้องระวังนะคะ เดี๋ยวขออีก4ใบนะ มีไพ่ Temperance นะคะ เป็นไพ่ ไพ่เมเจอร์ขึ้นมา เยอะจังเลยนะคะ ไพ่ Temperance เนี่ยเป็นไพ่ของชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ชาวธนูเนี่ยเป็นนักเดินทาง นะคะ ทำอะไรรวดเร็วเป็นชาวธาตุไฟ แต่ว่ามีความสมดุล ภายในตัวเอง คือมันไม่มากไปน้อยไป นะ เดี๋ยวลิสมาพูดนะ โอ้ยเราได้1ถ้วยเนี่ย ชาวตุลนะ ปีหน้า ปี 2569 นะคะ โชคดีของชาวลัคนาราศีตุล ถ้าคุณเกิดในลัคนาราศีตุล ดวงคุณจะดี ตุลกับกรกฎ ปีหน้า เดี๋ยวนะ ขอซับไพ่แป๊บนึงนะคะ 1ถ้วยเนี่ย ความหมายจริงๆมันคือความหมายเดียวเลยนะ มันไม่มีความหมายอื่นนะคะ คือการได้พบรักใหม่ แต่ว่าพออันนี้เป็นดวงภาพรวมเนี่ย ก็จะต้องมาพูดเยอะหน่อย เดี๋ยวขออีก2ใบสุดท้ายให้กับชาวลัคนาราศีตุลนะ มีไพ่อัศวินถือดาบ แปลกไหม อัศวินเนี่ยนะ ถือดาบเนี่ยขึ้นมาเกือบทุกลัคนาราศีเลยในช่วงสิ้นปีแบบนี้ อัศวินถือดาบขึ้นมาเนี่ย ข้อแรกชีพจรลงเท้า มีเรื่องที่จะต้องให้ตัดสินใจ เรื่องที่จะต้องให้ทำ การจะตัดสินใจแบบปัจจุบันทันด่วน การไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ เนื้องานเข้ามาเยอะทำให้คุณจะต้องมีความเหนื่อยความหนักนะคะ ขึ้นมาแต่โชคดีที่ว่ามันเป็นอัศวินแล้วถือดาบขึ้นมาเนี่ย คือเหนื่อยแล้วมันดีเนี่ย แล้วรวมกับไพ่เนี่ยนะ มีราชาถือไม้เท้าขึ้นมาด้วยนะคะ งานจะเหนื่อยงานจะหนัก แต่มีเกณฑ์ที่จะได้สำเร็จ แต่ก็จะนำความไม่สบายใจเนี่ยนะ เพราะมีไพ่ของ5ไม้เท้าขึ้นมานะคะ มันเป็นไพ่ของการที่แบบฟาดฟันกับคนอื่น ต่อสู้กับอุปสรรครอบๆตัว หรือแม้กระทั่งภายในจิตใจของตัวคุณเอง โอเค ใบสุดท้าย ไพ่เหรียญแรกขึ้นมา โอเค มาดูกัน ชีพจรลงเท้าสำหรับชาวตุลด้วย เพราะว่ามันมีไพ่ของ Temperance เนี่ยนะคะ ขึ้นมากับอัศวินถือดาบ แล้วข้อที่2นะ ไพ่ Temperance ขึ้นมาเนี่ยนะคะ แล้วแถมยังมีไพ่ Chariot ขึ้นมาอีกนะ ดีมากๆเลยนะ สำหรับใครที่รอคอยที่จะโยกย้าย อันนี้เป็นดวงภาพรวมเนาะ ไม่ว่าจะในหรือว่านอกประเทศ ย้ายถิ่นที่อยู่ ย้ายงาน ย้ายสาขา เปลี่ยนที่ทำงานนะคะ ย้ายจังหวัด อย่างเงี้ย เริ่มต้นกับบางสิ่งบางอย่างใหม่กับชีวิตนะคะ เนี่ยโอกาสคุณมีเข้ามา แล้วนำไปสู่ทิศทางที่มันดีด้วยนะ มันอาจจะเหนื่อยนะคะ คุณอาจจะได้เจอในสิ่งที่เวลาคุณเปลี่ยนพวกนี้แล้วอ่ะ คุณจะได้พบเจอกับสิ่งที่คุณชอบ สมมุติว่าคุณได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ย คุณจะได้พบเจอกับบางสิ่งบางอย่างที่มันถูกจริตกับคุณ หรือว่าเปลี่ยนงาน ใครที่รอคอยสมมติรอคอยการเปลี่ยนงานอยู่นะ แล้วถามว่าที่ใหม่ฉันจะดีกว่าที่เดิมหรือเปล่า จะบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนงานพลังงานขึ้นมาแบบนี้นะคะ มันเหนื่อยแต่ว่าที่ใหม่อ่ะ มันจะสบายใจนะคะ มันจะสบายใจแล้วก็เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของคุณมากกว่าที่เก่า คุณอาจจะได้พบบางสิ่งบางอย่างใหม่นะคะ องค์กรใหม่แล้วทำให้คุณแบบรู้สึกว่าคุณมีความสุขกับที่ใหม่มากกว่า เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงของคุณเนี่ยนะ ไม่ว่าจะเปลี่ยนอะไรนะคะ หรือว่าเปลี่ยนการใช้ชีวิตก็ได้นะ การดำเนินชีวิตมันไม่ได้เกี่ยวกับที่ทางเสมอไปนะคะ Temperance เนี่ย คุณจะพบเจอกับความสุขบางอย่าง Temperance อีกความหมายที่มันเด่นมากๆเลยนะ มันคือการปรับสมดุลบางอย่างสำหรับชาวตุลบางท่านเนี่ย อาจจะมีการปรับเปลี่ยนบางอย่างในช่วงสิ้นปีนี้นะคะ กับชีวิตของคุณ ทัศนคติความคิด mindset ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่อะไร แล้วคุณมีความสุขกับชีวิตของคุณมากขึ้น ชีวิตของคุณที่ผ่านมาชาวตุลอาจจะมีความเหนื่อยมากๆนะคะ ตั้งแต่ช่วงต้นปีมาเนี่ย แล้วช่วงสิ้นปีแบบนี้เนี่ย มันก็ยังเหนื่อยอยู่ แต่คุณรู้สึกว่าคุณสามารถ balance นะคะ ชีวิตของคุณได้มากกว่าเก่า ไม่งั้นไพ่ Temperance อย่างเงี้ย มันจะไม่ขึ้นมาแล้ว1ถ้วยเนี่ย ขึ้นมาติดกันนะ 3 ใบนี้เลยนะคะ มีไพ่ทั้ง Empress Temperance แล้วก็1ถ้วยเนี่ยนะคะ การปรับเปลี่ยนมุมมองอะไรของคุณบางอย่างเนี่ย มันจะเข้ารูปเข้ารอยมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นไพ่ที่ดีมากนะคะ พลังงานขึ้นมาเนี่ยมันดีมากกว่าไม่ดี แต่มันก็ คือถามว่ามันเป็นไพ่ A แบบบวก มันจะมีไพ่อะไรเวลาให้ ไพ่นะ สมมุติว่าไพ่ The Sun อย่างเงี้ย มันก็จะเป็น A บวกใช่ไหม ไพ่ World อย่างเงี้ย A บวก มันก็จะมีไพ่ F ติดลบอะไรอย่างเงี้ย พลังงานแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย จะบอกเป็นไพ่ B บวกก็ได้นะคะ B บวกเนี่ยมีแค่ไพ่อันเนี้ยนะคะ 2ใบอย่างเงี้ย ที่อาจจะให้ C ซะหน่อยนะคะ มันเป็นความเบื่อหน่าย ความติดขัดอะไรบางอย่างอุปสรรคค่ะนะ ส่วนใครเอามาเรื่อง อันนี้เป็นเรื่องรวมๆเลยนะ ส่วน มาเรื่องการเงิน มีไพ่เหรียญขึ้นมาอยู่แค่ใบเดียว เพราะฉะนั้นถ้าเหรียญขึ้นมาใบเดียวแบบเนี้ย ช่วงก่อนสิ้นปีแบบนี้ การเงินข้อแรกไม่ได้โดดเด่น เงินที่ได้แบบ เขาเรียกจากโชคลาภบุญมาวาสนาส่งนะคะ เงินที่ได้แบบฟลุกๆนะ อะไรแบบนี้ เงินที่แบบได้พิเศษอะไรมาเนี่ย อาจจะได้น้อยซะหน่อยนะคะ แต่ขึ้นอยู่กับคุณทำด้วย บางทีคุณไม่ต้องเชื่อ ดูดวงอย่าดูแบบเครียดนะคะ อะไรเชื่อว่าแบบ 70% ตัวเองลงมือทำมากกว่าดวงนะ เราก็มีไพ่เนี่ย 7 เหรียญมันหมายความว่า การที่คุณลงทุนอะไรไปเนี่ย ก่อนหน้าซื้อหวยไม่ใช่ซื้อหวยสิอะไรขอโทษเล่นหุ้นหรือว่าการเก็งกำไร การฝากสะสมทรัพย์อะไรบางอย่างนะคะ แล้วคุณได้มันมาก่อนสิ้นปีอ่ะหรือว่าก่อนสิ้นปีแบบนี้เนี่ย คุณอาจจะมีความคิดนะคะ เป็นความคิดในหัวหรือว่าบางคนได้ลงมือทำไปแล้วเนี่ย คุณอยากที่จะลงทุนบางสิ่งบางอย่างเพื่อเก็งกำไรในอนาคตนะมันคือไพ่ของการเก็งกำไร การผลิดอกออกผลในอนาคตนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะได้ ผลกำไรนั้นในช่วงสิ้นปีนี้คือไพ่7เหรียญนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่เงินมันไม่ได้ขึ้นมาเยอะนะคะ มีใบเดียวคุณจะต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายเงินมากๆเลยนะคะ มาในเรื่อง ความรักการงานการงานเนี่ยก็อย่างที่พูดไปเลย 5 ใบแรกเนี่ยการงานโดดเด่นที่สุด ก็คืองานสำเร็จแต่อุปสรรคเรื่องเครียดเนี่ยมีสูงมากๆนะคะ ส่วนในด้านความรักเนี่ย ชีวิตคู่มีการปรับจูน นะคะไพ่ขึ้นมาชีวิตคู่มีการปรับจูน มีเรื่องให้ทะเลาะกัน แต่ว่ามีเรื่อง ทำให้มันมีการปรับสมดุลปรับจูน เข้าหากันมากยิ่งขึ้นนะคะระวังเรื่อง คำพูด ต้องมากๆเลยเวลามันมีห้าไม้เท้าขึ้นมานะการกระทำคำพูดพูดโดยไม่คิดอย่างเงี้ยยิ่งอัศวินถือดาบขึ้นมานะโหแบบมุทะลุดุดันพูดจาไม่รักษาน้ำใจเป็นชาวตุลเองก็ได้นะคะหรือว่าเป็นคู่ของคุณเองก็ได้อาจจะแบบทำให้คุณรู้สึกว่ามันเซ็งกับชีวิตคู่แต่ว่ามันผ่านไปได้มันไม่ได้มีไพ่ของการจบการเลิกการลาอะไรทั้งสิ้น นะแล้วยิ่งไพ่ใบแรกเนี่ย คุณรู้สึกว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เจอจนชินนะคะไพ่ของชาวสิงห์ขึ้นมาแบบนี้เนี่ยไม่มีอะไรที่จะต้องให้มันหนักใจมากไปกว่านี้แล้วถ้าคู่ที่กันแบบทะเลาะกันบ่อยๆนะ ส่วนสำหรับคนโสดเนี่ยจริงๆนะชาวตุล ไพ่ของคุณเนี่ยสำหรับในด้านความรักเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างดีสำหรับคนโสดสนิทเลยนะในช่วงปีนี้นะคะ2568 แบบเนี้ยแล้วยิ่งมีไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ย หนึ่งถ้วยนะมันเป็นถ้าเป็นในด้านความถ้วยคือความรักนะคะความสัมพันธ์เนี่ยมีความหมายเดียวเลยจริงๆก็คือการได้พบเจอบางคน เข้ามา แต่มันจะมีข้อแม้ว่าคนเนี้ย อาจจะ ถูกใจคุณคุณไม่ถูกใจเขา หรือว่า คุณไปถูกใจเขาแต่เขาไม่ถูกใจคุณคือมันมีใครคนใดคนหนึ่งอะ รักอีกคนหนึ่งมากกว่าทุ่มเทความสัมพันธ์ให้กับอีกคนหนึ่งมากกว่าทำให้หรือว่ามีทัศนคติบางอย่างที่มันไม่เหมือนกันเอาซะเลยทำให้ต้องมีการปรับตัวกันค่อนข้างที่จะเยอะนะคะนะโอเคจะบอก มาจาก เป็นรักแบบออนไลน์เนี่ยโดดเด่นนะคะถ้าในสำหรับนี้นะนะโอเคค่ะวันนี้คร่าวๆนะคะดวงก่อนสิ้นปีสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะขอบคุณค่ะ